ตาฮัก เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก อุปุอยู่ นี่ล่ะเห็ดเกาลักพี่น้อง แม่นเห็ดเผิ้งหวานเด้อค่ะ เห็ดเกาลักเด้อ แต่เขางามค่ะ ขา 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 พู้นน่ะขา โอ้ย อย่างหลาย อย่างใหญ่ เอา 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 เก็บ พี่น้อง เก็บ เจ้าบัดนี้
เซาเว้าว่าเซาเว้า เซาเว้า
โอ้ย ตั้งเรียงใส่ลาย พี่น้อง เป็นพี่น้องอยู่อ้าย พ่อแม่ลูกอยู่ โอ้ย ปาดขาไปพร้อมเด้อพี่น้อง ว่าสิบ่เก็บ อ้างก่อน อ้างก่อน โอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ อวบอวบ ขางามๆ โอ้ย เห็ดมื้อเนี่ย บ่มีตำหนิเลยพี่น้องเอ้ย ขาวงาม ดอกใหญ่ปุปุปุกปุกปักปัก โอ้ย จักสิเว้าคำใด งามหลาย นะ เบิ่ง พุ้นนะ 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 เห็ดเผิ้งเกาลักเด้นี่พี่น้อง บ่แม่นเห็ดเผิ้งหวานเด้เนี่ย เห็ดเผิ้งเกาลัก แต่ดอกนี้ก็นั่นมาแล้วล่ะ บ่ได้ พี่อิงสิล้าง บัดทีนี้ก็เลยมาซ่อมมันออกจักหน่อย เพราะว่าบางอันเฮาบ่ได้ตัดมันหมดเนาะ ฮะ กี่โมงแล้ววะติ จัก เดี๋ยวก่อน รออีกแป๊บ <laughs> หิวอีกแล้ว
หิวขนมค่ะตอนนี้
เอา บาดเนี่ย พุ้นนะ งามเนาะ โอ้ย ตุปุติปิตือโมติมี ปันดอกการ์ตูนพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ เคยเห็นแต่คนอื่นไปเก็บ บาดที่นี้ยายอิงสะออนเห็ดน่ะ ตัดแล้วขาแข็งปังๆ เลยเนี่ย พุ้นน่ะ ดอกบ่มีแตก มีหัก มีแมงเจาะเลย อย่างดี ยายอิงมาตัดมาส่องจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็ไปฝากพุ้นล่ะ คนเฒ่าอยู่เมืองไทยพุ้นล่ะ ผู้ใดน้อสิได้กินเห็ดยายอิงนี่ แซ่บคัก